สวัสดีค่ะ เอิญจาก Perfect Home เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะเอิญอยู่ที่หมู่บ้านคุ้มพญาการ์เด้นโฮมค่ะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาชมบ้านนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ในตัวบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อย ตารางเมตรค่ะ แล้วก็พื้นที่นะคะในรอบๆบ้าน แล้วก็รวมในตัวบ้านด้วยทั้งหมด ห้าสิบห้าจุดสาม ตารางวาค่ะ เดี๋ยวยังไงเอิญจะพาทุกคนเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยนะคะ ค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ และในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของโรงรถนั่นเองค่ะทุกคน นี่ลองมองรอบๆค่ะ ค่ะ ในส่วนในตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้มากถึงสองคันเลยค่ะทุกคน ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่ในตัวบ้านก็น่าสนใจแล้ว เดี๋ยวยังไงเอิญจะพาทุกคนเข้าไปชมข้างในบ้านกันเลยนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้เข้ามาอยู่กันในตัวบ้านแล้วนะคะ ในส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้กว้างมากเลยค่ะทุกคน จะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ในตรงนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะสำหรับทำงานให้นะคะ คือนั่งตรงนี้สบายมากเลยค่ะทุกคน ลมเย็นโกรกสบายมากเลย แล้วก็ข้างๆเอิญก็จะเป็นโซฟาให้นะคะ ค่ะ แล้วก็ไปดูกันต่อเลยนะคะ ทุกคนค่ะในห้องในส่วนนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ เพราะว่ามีแอร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งตัวค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึง ซ้ายมือเอิญนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับให้แขกที่มาบ้านสามารถใช้ได้ค่ะทุกคน ค่ะ ต่อมานะคะทุกคน เอิญจะพาทุกคนไปดูห้องครัวกันเลยค่ะ ค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวสไตล์ไทยนะคะ สามารถทำอาหารไทยได้แบบสะดวกมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่โปร่งโล่ง กลิ่นก็จะแบบออกไปได้ง่ายค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ห้องครัวแห่งนี้นะคะ ข้างๆนะคะ ก็จะมีสวนหย่อมให้ทุกคนด้วยค่ะ ก็คือนะคะบ้านหลังนี้นะคะ เหมาะแก่การแบบว่าถ้าได้อยู่บ้านหลังนี้ก็สามารถเลี้ยงสุนัขสักตัวสองตัวได้สบายเลยค่ะทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีพื้นที่ว่างค่ะสำหรับคุณแม่บ้านคุณผู้หญิงอะไรพวกนี้ที่แบบชอบปลูกดอกไม้สวนไม้เล็กๆก็สามารถตกแต่งทำในตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างล่ะคะ แค่ชั้นแรกก็น่าสนใจแล้ว เดี๋ยวไงเอิญจะพาทุกคนไปดูชั้นสองกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ เราขึ้นมากันที่ชั้นสองกันแล้วนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ พอเราขึ้นมาในส่วนนี้ปุ๊บ ตรงข้ามเอิญนะคะ ก็จะเป็นระเบียงค่ะทุกคน นี่ ระเบียงตรงนี้คือแบบสบายมากทุกคน เราสามารถซักผ้าตากผ้ากันในโซนนี้ได้เลย ซึ่งลมโกรกดีมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไงเอิญจะพาทุกคนไปชมห้องนอนทั้งสองห้องนอนกันเลยนะคะ จะมีห้องเล็กห้องหนึ่งแล้วก็ห้องใหญ่ห้องหนึ่งค่ะ ตามเอิญมาค่ะ ทุกคนค่ะ ห้องนอนทั้งสองห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวเลยค่ะทุกคน ห้องนี้เป็นห้องที่ขนาดพอดีค่ะ เหมาะสำหรับแบบว่าให้ลูกๆได้อยู่ห้องนี้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงโซนฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ในห้องนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างที่กว้างมีทั้งสองบานเลย แสงส่องเข้าถึงค่ะ ไม่มืดจนเกินไปค่ะ มาค่ะทุกคนไปดูห้องนอนห้องใหญ่กันเลยค่ะ นี่ทุกคนห้องนี้กว้างมากค่ะ แล้วห้องนี้นะคะ มีอะไรที่น่าสนใจก็คือห้องนี้จะมีระเบียงให้ด้วยค่ะทุกคนอ่ะลืมไปว่าอ่ะตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำนี้ทุกคนลองเข้าไปดูได้นะคะ ห้องน้ำค่ะ ค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะ ในโซนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีระเบียงด้วยอ่านี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนอ่าถ้าเกิดว่าใครนี่แบบว่ารู้สึกเครียดๆนะ หาโต๊ะมานั่งตรงนี้แบบจิบชาอะไรยามเช้านี่คือดีมาก นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะ ที่บ้านหลังนี้นะคะ ข้อดีก็คือระยะทางที่เอิญแบบว่าเดินทางมาทุกคนทั้งสองข้างทางค่ะ จะมีร้านค้า มีร้านยา มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยทุกคน ที่นี่ไม่ไกลจากบิ๊กซีหางดงค่ะ แล้วก็ริมปิงมาร์เก็ตก็ไม่ไกล อยู่ใกล้กาดฝรั่งด้วยค่ะทุกคน เหมาะมากสำหรับใครที่แบบว่าชอบความแบบว่าเออไม่ได้วุ่นวายจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ไกลตัวเมืองจนเกินไปนะคะ ที่นี่จะตอบคุณตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ สนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถทักมาที่เพจเราได้เลย หรือว่าโทรมาติดต่อได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้เอิญก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ